โลมา นักล่าอัจฉริยะแห่งท้องทะเล ฉากเปิด ผืนน้ำสีครามอันกว้างใหญ่ เป็นที่ซ่อนของความลึกลับและชีวิตมากมาย แต่ในบรรดาสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น มีนักล่าที่ทั้งชาญฉลาดและสง่างาม พวกมันคือโลมา สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่ไม่ได้แค่แหวกว่าย แต่ยังใช้ชีวิตด้วยสติปัญญา มีภาษาของตัวเอง และผูกพันกันด้วยสายใยที่มองไม่เห็น หนึ่ง การล่าที่ชาญฉลาด การล่าของโลมาไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่มันคือการวางแผน การทำงานเป็นทีม และการใช้ความสามารถพิเศษ พวกมันใช้เสียงสะท้อนในการหาเหยื่อ และใช้กลยุทธ์ที่น่าทึ่ง บางครั้งก็รวมตัวกันเพื่อสร้างกำแพงฟองอากาศ บีบให้ฝูงปลาเข้ามาในพื้นที่จำกัด ก่อนจะเข้าจู่โจมพร้อมกัน เป็นการแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะที่แท้จริง สอง ภาษาและสังคมที่ซับซ้อน โลมามีภาษาของตัวเอง เป็นเสียงคลิกและเสียงผิวปากที่มีความหมายเฉพาะ แต่ละเสียงเหมือนกับชื่อที่ใช้เรียกหากัน พวกมันใช้ภาษาในการสื่อสารขณะล่า เพื่อเตือนภัย และเพื่อสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในฝูง โลมาแต่ละฝูงมีโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อน พวกมันดูแลกันและกัน ช่วยเหลือโลมาที่ป่วยหรือบาดเจ็บ แสดงให้เห็นว่าโลมาไม่ใช่แค่สัตว์ที่มีสัญชาตญาณ แต่มีอารมณ์และมีความผูกพันเหมือนมนุษย์ สาม ภัยคุกคามและการอนุรักษ์ แต่ชีวิตที่สวยงามของพวกมันกำลังเผชิญกับภัยร้าย มลพิษในทะเล การทำประมงที่เกินพอดี และการติดอวน ทำให้โลมาต้องเผชิญกับความเสี่ยง จำนวนประชากรลดลงอย่างน่าเป็นห่วง แต่ก็มีความหวัง มีนักวิทยาศาสตร์และนักอนุรักษ์ที่พยายามปกป้องพวกมัน พยายามลดขยะในทะเล และรณรงค์ให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ทะเล ฉากปิด การกระโดดของโลมา ไม่ใช่แค่การแสดงความงดงาม แต่มันคือสัญลักษณ์ของชีวิตที่ยังมีหวัง สัญลักษณ์ของการอยู่รอด สติปัญญา และความผูกพัน ถ้าเราช่วยกันปกป้องบ้านของพวกมัน โลกของเราจะยังคงเต็มไปด้วยเสียงเพลงของมหาสมุทร และภาพของนักล่าอัจฉริยะที่กำลังแหวกว่ายอย่างสง่างาม ไปตลอดกาล
ขอบคุณที่กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และรับชมคลิป ขอบคุณครับ